สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกัปตันวินเทจจาก Vintage Studio ครับ
ผมจุ้ยวินเทจจาก Vintage Studio ครับผม
ครับผม
อ่าพี่กัปตันวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามารีวิวตัว SSL Pure Drive ครับ ซึ่งเพิ่งออกใหม่สดๆ ร้อนๆ เลย ตอนนี้เราอยู่กับตัว SSL Pure Drive Quad ซึ่งตัวนี้จะมีทั้งหมด สี่ Channel
โอ้หน้าตาสวยงามมากครับแต่พูดถึงสี่
ใช่ครับ
Channel แล้วมันเอาไว้ทำอะไรครับพี่
โอเคครับ ตัวนี้ก็คือเป็นไมค์ preamp นั่นเองครับก็คือใช้สำหรับแบบต่อไมโครโฟนได้หรือจะต่อพวกกีตาร์อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับซึ่งตัวไมค์
อ่า ครับผม
preamp ตัวนี้จะ based on มาจากตัว SSL Origin
Origin เลยเหรอครับ
ใช่ครับ ใครที่เป็นแฟน SSL ก็น่าจะรู้จักตัว SSL Origin อยู่ ตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ สอง ยู นะครับผม
อ่า
ก็ถือว่าไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ขนาดกำลังพอดีแล้วก็น้ำหนักผมว่าโอเคเลย
เรามาพูดเรื่องฟังก์ชันมันกันหน่อยไหมครับ
เรามาเริ่มกันที่ปุ่มสีแดงกันก่อนเลยครับ มันคืออะไรครับผม
อ่าเขาเรียกว่าปุ่ม gain ครับผม
ครับ
ก็จะหมุนได้ทั้งหมด สิบเอ็ด step ครับ นอกจากนั้นถ้าเรากดไปที่ปุ่ม gain นะครับ ก็จะมีไฟเขียวขึ้นตรงนี้ก็คือเป็น insert ครับผม
อืม
แล้วก็จะสามารถใช้พวก outboard gear เสียบเข้ามาต่อได้
อ่า ก็พวก อี คิว Compressor ใช่ไหมครับเอาเข้ามาเสียบแล้วก็ต่อใช้งานร่วมกันได้
ใช่ครับ ครับผม จากนั้นเราไปที่ปุ่มสีเทากันดีกว่าครับ
ครับผม
ก็จะเป็นปุ่ม trim ครับผม มันเอาไว้ลดเพิ่มสัญญาณที่หลังจากเรา gain มาได้ระดับหนึ่งแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันดังไปแต่เราชอบ gain ประมาณนี้ เราก็อาจจะ trim มันลงหน่อยนึง
อ่า
หรือว่าเพิ่มขึ้นก็ได้ครับ
โอเค
ซึ่งถ้าอยู่ตรงกลางก็จะอยู่ที่ศูนย์หรือ Unity ครับผม จากนั้นถ้าเรากดที่ปุ่ม trim มันก็จะสามารถกลับ phase ได้ครับ
ต่อมาครับปุ่มสีขาวนี้ทำอะไรได้บ้างครับผม
ก็เป็น High Pass Filter ครับผม มันก็จะคัดย่านต่ำไป ก็คือเลือกได้ตั้งแต่ ศูนย์ จนไปถึง สามร้อย เลยครับผม แล้ว
ถือว่าแบบใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ
ใช่ครับผม
อ่า ปุ่มนี้ก่อนนี้ก่อน
บวก สี่สิบแปด วี นี่ก็คือเป็นจ่าย Phantom Power ครับ เผื่อสำหรับพวกไมค์คอนเดนเซอร์หรือไมค์ที่ต้องใช้ Phantom Power ครับผม
อ่าครับ
แล้วก็ Line ก็จะไว้สำหรับ
สวิตช์สำหรับแบบเราใช้ฟังก์ชันพวกไลน์
ใช่ครับอะไรที่เข้ามาเป็น
นะครับ
Line Level ก็ต้องกดปุ่มนี้ครับผม
อ่า
โอเคครับ ปุ่มนี้น่าสงสัยมากครับ
ครับผม
พี่กัปตันพอจะทราบไหมว่าคืออะไรครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่าปุ่ม impedance แล้วกัน
อ่า
อ่า เป็นการเปลี่ยน impedance ให้เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์ที่เราใช้งาน ปุ่มนี้จะมีหลายสีมากๆครับ ซึ่งแต่ละสีก็จะมีค่าที่ไม่เท่ากัน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสีแรกกันก่อนเลยก็คือสีขาว มันจะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย โอห์ม ต่อไปกดลงหนึ่งครั้งมันจะเป็นสีส้ม หรือสีเหลือง
ครับผม
ไม่รู้ทุกคนเรียกว่าสีอะไร
ทาง เอส เอส แอล จะเขียนว่าเป็นสี
สี
Amber
amber อ่าเขาเรียกว่าสี amber อ่าแต่ว่าผมเรียกสีส้มแล้วกันครับ
ครับผม
อ่าสีส้มตัวนี้ก็จะมีค่าอยู่ที่
ได้ครับ
หกร้อย โอห์ม แล้วก็เรากดอีกหนึ่งครั้ง มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ซึ่งตัวสีแดงเนี้ยจะมีค่าอยู่ที่ สี่ร้อย โอห์ม กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นสีเขียว ค่าสีเขียวจะอยู่ที่ หมื่นสองพัน โอห์ม ถือว่าใช้งานได้หลากหลายมากๆครับ
แล้วอย่างที่พี่บอกว่าเมื่อกี้สามารถปรับค่าความต้านทานได้หลายแบบใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วผมจะเลือกใช้ยังไงครับ
เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวคอนเดนเซอร์ก่อนละกัน ตัวไมโครโฟนคอนเดนเซอร์เนี้ยทาง SSL เขาก็เลยจะแนะนำให้ใช้เป็นแบบสีเขียว เพราะว่าเวลาเราใช้เราเปลี่ยนค่า impedance กับคอนเดนเซอร์เนี้ยมันค่อนข้างจะทำงานกับคอนเดนเซอร์เหมาะสมที่สุด
แล้วถ้าเป็นพวกไมค์ dynamic หรือ ribbon อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆ แล้วตัวไมค์ dynamic แล้วก็ ribbon เนี้ยมันจะมีความแตกต่างหรือว่าการตอบสนองที่ไม่เหมือนกัน ก็คือเวลาเราเปลี่ยนเป็นสีต่างๆเนี้ยอย่างเช่นพวกสีส้ม สีแดงแล้วก็สีขาวเนี้ย character ที่ได้หรือว่าที่มันส่งผลกับตัวไมค์ dynamic แล้วก็ ribbon เนี้ยมันจะมี character ไม่เหมือนกัน มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับตัว อี คิว อ่ามันเหมือนจะเปลี่ยนเสียงแต่ละไมโครโฟนก็จะมี
อ่า
character ไม่เหมือนกันด้วย ดังนั้น
ครับผม
จริงๆ มันอาจจะต้องลองดูด้วยครับว่าเราชอบเสียงแบบไหนของตัว impedance ตัวนี้
ก็คือสรุปว่าก็เป็นทั้งโทนมันก็จะเปลี่ยนได้ทั้งตามสี แล้วก็ไมโครโฟนที่ใช้ก็ตอบสนองไม่เหมือนกันอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็ทำให้เราแบบได้ character ที่หลากหลายมากขึ้นครับ
และปุ่มสุดท้ายครับ น่าสนใจมากครับ Drive คืออะไรครับผม
อ่า อันนี้คือจุดขายของ Pure Drive เลย มันสามารถเปลี่ยนโหมดได้
งั้นเรามาเริ่มทีละโหมดเลยดีกว่าครับ
อ่า อ่าครับ โหมดสีขาวตรงนี้ก็คือ Clean Mode เขาเรียกว่าเป็นแบบโหมดแบบ Ultra Low Noise ก็คือเป็นโหมด Clean อีกสีหนึ่งสีส้มเหมือนกัน ก็ตัวโหมดสีส้มเนี้ยก็จะเพิ่มตัว Harmonic Distortion เข้ามา ซึ่งก็จะอยู่ในตัว Origin เหมือนกัน โอเค ในโหมดสีเขียวตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นโหมด Asymmetric Drive
ครับผม
ก็คือจะเป็นการเพิ่ม Harmonic ที่เยอะขึ้น ยังได้ความหนาที่เพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็จะมีพวก transient เวลาเราอัดพวกกลองเนี่ย มันจะทำให้มันรู้สึก punch ขึ้น มันมีความแน่นขึ้น คมขึ้นนั่นเอง
อ่าว่าง่ายๆ sound หรูหราแหละครับ
ใช่ครับ ก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆครับอ่ามันก็จะมีสีขาว สีส้ม แล้วก็เขียว โอเค เดี๋ยวเรามาต่อใน part ของปุ่มสุดท้าย สาม ปุ่มสุดท้ายตรงนี้
ครับผม
ปุ่มตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม Standby Mode ปุ่ม Stand เราจะใช้งานเราก็กดอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยกลับมาแล้ว
อ่าใช่ครับ แล้วก็จะมีปุ่ม rate นะครับ ปุ่ม rate ตัวนี้ก็คือเป็นการปรับ sample rate ซึ่งตัวนี้มันจริงๆ มันเหมือนเป็น interface อีกตัวหนึ่งด้วยเราสามารถต่อ
อ่าครับผม
ยู เอส บี เข้ากับคอมโดยตรงได้เลย โดยที่ไม่ต้องมี interface แยก แต่ว่าจะมีเฉพาะขา in เท่านั้น
ก็คือไม่มีขาเอา
ใช่ครับ เราสามารถปรับค่า sample rate ได้ตั้งแต่ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง จนไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เค มันก็จะมีเลขคูณให้อยู่ เราก็ต้องคูณเลขกันเอาเองครับ <laughs> ใช่ครับ แต่จริงๆ ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆ เราเราก็จะเริ่มเข้าใจมันมากขึ้น มันก็ใช้งานไม่ยากครับ ปุ่มสุดท้ายครับจะเป็นการเลือก clock ซึ่งตัว clock นี้ก็จะมีสำหรับโหมด internal ก็คือโหมดของตัวมันเอง แล้วก็จะมี word clock ซึ่งก็จะอยู่ข้างหลัง เราสามารถต่อ word clock เข้าไปกับตัวอุปกรณ์อื่นๆที่รองรับ word clock ได้ด้วยครับ โอเค โหมด เอ ดี เอ ที เนี้ยก็จะค่อนข้างนิยม ใน Audio Interface เราจะเชื่อมต่อกันด้วยสาย Optical อ่าเป็นเส้นใยแก้วใสๆ
อ๋อ
เดี๋ยว insert ให้ดูอ่ามันก็จะทำให้เราสามารถใช้กับ interface ตัวอื่นได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องแบบไปทำอะไรมาก เราแค่ต่อสายตัวนี้เข้าไปก็ใช้งานได้เลยร่วมกันได้
โอ้ งั้นอย่างนี้ก็สามารถต่อกับพวก S S L สิบสอง ได้สิครับ เพราะว่า
โอ้แน่นอนครับ เพราะว่าเขาคิดมาอยู่แล้วครับ
โอ้ฮู้
<laughs> อ่า ตัวนี้
อ่า
<laughs> เราสามารถต่อ A D A T in ตัวนี้เข้าไปอยู่ out ของตัวนี้ได้
อ่า เดี๋ยวตอนเราหันหลังตัวนี้เรามาโชว์ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งดีกว่าครับ
เออ ครับผม
พอพี่บอกว่ามันเป็นไมโครโฟน preamp ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
งั้นมันมีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรบ้างครับโอ้
ก็ข้างหน้านี้ก็จะมีสำหรับต่อพวก instrument ได้
ครับผม
อ่าก็คือต่อพวกกีตาร์หรือเบสได้ เวลาเราเสียบเข้าไป มันก็จะสวิตช์ฟังก์ชันทันทีครับ
อู้
สังเกตว่าไฟมันจะดับ
ทันตา
อ่า แต่พอเราถอดออก อ่า มันก็จะเปลี่ยนโหมด ถือว่าสะดวกมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันต่อเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
โอเคครับ เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องอันนี้ก่อนเลย อันนี้จะเป็นช่อง Input นะครับ ซึ่งเขาจะให้มาเป็นแบบ Combo Jack
อ่า
เราสามารถเสียบได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือว่าเสียบ ที อาร์ เอส ไปที่ช่องนี้ได้ครับ
ครับผม ก็ line level ก็เสียบที่ตรงนี้เนาะครับ
ใช่ครับ
แล้วช่องตรงนี้แหละครับ
โอเค ในส่วนต่อมาช่องนี้จะเป็นช่อง ดี บี ยี่สิบห้า ซึ่ง ดี บี ยี่สิบห้า เนี้ยมันจะสามารถกำหนดได้หลายช่อง อ่ะ อย่างเช่นช่อง หนึ่งถึงสี่ ของช่อง ดี บี ยี่สิบห้า ครับ มันจะเป็นช่องสำหรับ insert return channel หนึ่งถึงสี่ แล้วก็ channel ที่ ห้าถึงแปด ของ ดี บี ยี่สิบห้า นั้นจะเป็น input สำหรับ line level แล้วก็จะมีช่องข้างล่างครับ output แล้วก็มี insert send เราสามารถส่ง output แล้วก็ insert send ได้ทั้งหมด สี่ ช่องจากตรงนี้
อ๋อครับผม
หรือว่า สี่ out นั่นเองครับ
เราจะต่อ outboard ก็คือส่ง send จากตรงนี้ แล้วก็ return เข้า
ใช่ครับ
ดี บี ยี่สิบห้า
ใช่ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ
โอ้สะดวกมากเลยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็นช่อง เอ อี เอส อี บี ยู out ซึ่งมันก็จะรองรับกับพวกอุปกรณ์ที่รองรับพวก เอ อี เอส ด้วยเหมือนกัน อ่าเราสามารถเชื่อมต่อผ่านตรงนี้ได้เหมือนกันครับ
ครับผม
แล้วก็จะมี เอ ดี เอ ที
ฮะ
อ่า เราสามารถต่อลิงก์กับพวก interface ที่รองรับกับพวก เอ ดี เอ ที อย่างเช่น Twelve ได้ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆได้ครับ ซึ่งเราจะต่อเข้ามาที่ช่อง out ตรงนี้ ส่วนทุกท่านจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า link in อยู่ ตัวนี้เราสามารถต่อ quad เพิ่มอีกตัวหนึ่งได้
อู้
อ่าเราสามารถใช้ตัวสาย optical เนี่ยครับลิงก์เข้าไปกับตัว quad อีกตัวได้ เพิ่มจาก สี่ เป็น แปด ได้ อีกช่องหนึ่งช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับใช้งานร่วมกับพวก Word Clock ซึ่งอุปกรณ์ที่รองรับ Word Clock เราก็สามารถต่อเข้ามากับตัวนี้ได้เหมือนกันครับ แล้วก็จะมีตัวที่สะดวกมากๆในปัจจุบันเลยก็คือช่อง ยู เอส บี Type C
อ่า
อ่าเราสามารถต่อเข้าคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยว่าพวกแล็ปท็อปโดยตรงได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านอะไร ตัวนี้ก็จะเป็นตัว interface ในตัวด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีช่องปิดเปิดอยู่ข้างหลังครับอ่าซึ่งถือว่าค่อนข้างครอบคลุมในการใช้งานมากๆครับ คือเราต่อได้แบบค่อนข้างที่จะหลากหลาย โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของ SSL Pure Drive Quad นะครับ ส่วนเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันท้ายคลิปได้เลยครับ
อืม